กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกม Plants vs Brainrots นะทุกคน เว้ ตบมือหน่อยเย้ นี่สอนผมทุกคนเนี่ย ถ้าถามตัวไหนเก่งสุดก็ แป๊บนึง ตัวไหนวะ เออ ช่างเถอะไอตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งเก่งสุดแล้วกัน วินาทีผมทำได้ประมาณ 3,848,000นะครับ กับอีก180นี่ วันนี้ผมไม่มีอะไรมากหรอก แค่มาแนะนำทำ quest ตรงนี้เฉย quest ตรงเนี้ย ผมเพิ่งทำไป ทุกคนง่ายๆนะเนี่ย จะหาตัวมาใส่นะ แนะนำให้มีนี่ด้วยไออะไรนะไอ นั่นเอง อันนี้ทุกคนแนะนำด้วยแนะนำ ถ้ามีแล้วกินแล้วก็ทำ quest นี้ทำง่ายมาก ไม่ถึง30 นาที เอาจริงไม่ถึง10 นาทีหรอกไอ้เหี้ย เนี่ยทุกคนเนี่ยแล้วก็เปิดมอนตีมอนแล้วเราก็ไปใส่มันหนึ่งนะ มาอย่างวะ เป็นไงทุกคน ขอตัดไปตอนให้แม่งมาเลยกัน
No, no.
นี่ผมเจอแล้ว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  นี่ไงทุกคนเนี่ยตัวนี้เนี่ย ทำง่ายๆทุกคนก็แค่เข้าไปในไอ้กระจกนี้ต้องเสียประมาณล้านหนึ่ง จะผิดล้านหนึ่งปะ ก็น่าจะล้านหนึ่งแล้วก็ใส่ไป คุณจะได้กุญแจมือแล้วก็นี่ตัวต่อไปก็ กูไม่รู้ กูจำชื่อไม่ได้ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สามารถได้ชื่อผมได้นะเดี๋ยวผมให้ของ เดี๋ยวหาก่อนนิดนึง อย่างเช่นก็ ตัวไปทำ rebirth อะไรมาเนี่ย ถ้าแม่ชื่อออกมาได้นะ แล้วก็จะแจกตัวนี้ด้วยอันนึงอันนึงเก็บไปไหนวะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไหมทุกคนเนี่ยตัวเนี้ย 45,000น่าจะน้อยหรอมั้งแจกนกฮูกด้วยเอาไหม นกฮูก วี แล้วก็อย่างนะทุกคน วันนี้ผมมาทำอย่างหนึ่ง ที่กูไม่รู้กูจะทำเสร็จตอนไหนมาดูกัน อันไหนวะ ไม่ใช่อันนี้ดิ อ๋อเจอละ เปิดไข่ limited 112 ฟองนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ลุ้นกันว่าผมจะได้ไอแมวไอนกฮูกกี่ตัว ผมได้กี่ตัว ผมจะแจกครึ่งหนึ่ง เอาง่ายถ้าได้6 ตัวผมจะแจก3โอเคปะ อยากได้ add ชื่อมาครับ โอเค งั้นเริ่มได้ ตัวแรกตัวแรกตัวแรกโอเคเกลือ ตัวสองตัวสอง ตัวสอง ตัวสองเกลือ ตัวสาม เกลือ ตัวสี่ เกลือ โอเค งั้นเอางี้ทุกคนเอางี้ผมขอตัดไปตอนที่สุ่มหมดเลยแล้วกัน106ฟองกูตาย นิ้วกูตายแน่เลยไม่เป็นไรทุกคนไว้เจอกัน ทุกคนตอนนี้เหมือนเหลือประมาณ9ฟองนะ จะถามได้ไม่กี่ตัวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง อุ้ยเฮียเคยขึ้นมากูเลย ดูดิทุกคนผมเปิดจะเลี้ยงเต็มอ่ะ คิดดูดิอุ้ยไม่ได้วะโอ้ ยังไม่ได้ อุ้ยเนี่ยทุกคนได้ตัวนี้ตัวละ เยี่ยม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  อย่างน้อยกูมีตัวแจกคนดูก็บุญหัวละมา ผมขอไลค์สัก3 ถึง 4ไลค์พอกูไม่คาดหวังหรอก เกลือ โอ้ My Little Pony เดี๋ยวลองตัวอื่นมาตัวอื่น แม่งเกลียวอีกอุ้ย โอเคกากไอ้เหี้ย ทุกคนจำไว้ไม่ใส่ลุงกูไม่เอา ไป ได้ ขอนกก่อนจบดิขอนกหน่อยขอนกหน่อย นกฮูกนกฮูก เฮ้ยตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย อุ้ย 6,200 ค่า ตัวท้าย ปั้ม โอเคกูเกลือมาดูดีกว่าทุกคนได้นมกี่ตัว นี่นะชื่ออะไรนะอ๋อ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ พูดผิดเกิดอะไรขึ้นบอกกูด้วยโอเค 50,000 50,000เองเหรอ หนึ่งเอาก่อน ตัวนี้ไม่ใช่ตัวผมเอาออกมา เนี่ยตัวที่แจกมานี่ มานี่ แป๊บนึงนะ ใช่มีแค่นี้แหละ ได้กันทุกคน ขอดูแป๊บนึง มีทั้งหมด มีทั้งหมดประมาณ4 ถึง 4ตัวนะครับคน 4ตัว หรือเปล่าวะ เออ 4แหละ เอ้ยอยากรู้ว่าหนูตัวนี้มีกี่ตัว ผมรู้สึกราคาแพงอยู่นะ E A เอ้า อ๋อเขียนผิด 45,000ไม่กระจอกกระจอกโอ้ โอเคหมดไม่มีตัวไหนดีเลย ดูก่อนผมล็อกหมดยัง เสี่ยวมึงไม่ได้ล็อกก็ไม่ตายหาแน่นอนกูตายแน่นอน คนดูจะได้ตัวละครมันจะไม่ได้เนี่ยโอเคล็อกหมดละ ล็อกเสร็จกูขาย ขายครับขาย ว้าเครื่องกูแหลกโอเค ดูนะมีอะไรขายบ้าง มีอะไรบ้างไม่มีมีเกลือเกลือเกลือ โอ้ อัดคลิปว่ามีข้อดีเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนไม่เจอกันใหม่